บังลิศนะครับ มาเจอบังลิศ กี่ตัวแล้วครับ
ฮะ
กี่ตัวแล้ว กี่ตัวแล้วเนี่ย
อะไร
ล่อกี่ตัวแล้ว
ตัวเดียว
โดนครับ โอ้หลุดตัวเนี่ย โดนครับ ไซส์น่าจะประมาณ 2-3 ตัวโลครับ ลุยต่อครับ ลุยต่อครับโดนปะ
โอ้
โดนปะ
โห
เรียบร้อย โดนนี่ จะเหลือเลยบอกแล้วมันล่อง นี่นะครับ โดนหมิ่นปะ
ไม่ลึก ไม่มีตอวะ
มี ติดปะ
อืม
ปล่อยมันก่อน
หลุดแล้วปลาหลุดแล้วเปล่าวะ
เอ้าปลาหลุดแล้ววะ
ปลาอยู่ปลาอยู่ปลาอยู่
เฮ้ยซ้ำปะวะ
เต็มดอก
เต็มดอกนะ ซ้ำมาจะเอาขึ้น
เต็มท้องเลยยกได้
จะ ยกได้ปะยกได้อะ นี่ครับโอ้เต็มดอกเต็มดอกสบาย นี่ครับ บังลิศนะครับ บังลิศล่อนะครับไอ้ นี่นะครับไซโลนะครับไซโล เอ้ยบังลิศบังลิศเชิญหน่อยดิเอ้ยเต็มดอกนะครับ นี่ครับของบังลิศบังลิศโชว์แผ่นนี่แผ่นใหญ่ไหม ไซโล เอ้ยระวังทางมือ โอ้ไซโลนะครับนี่ ไซโลครับ ไหนเขาดูทีเนี้ยนี่บังลิศนะครับโอเคบังลิศ ตอนนี้ไปเก็บเร็วเดี๋ยวคนเห็น
เต็มท้องเลย
เต็มท้องแล้ว นี่ครับ ดูบังฤทธิ์
ไอ้เหี้ยลูด
นี่นะครับพาบังฤทธิ์มาเจอปลานะครับ เก็บแล้วรีบเก็บครับรีบเก็บ <laughs> เดี๋ยวคนเห็น <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ นี่บังฤทธิ์มากับปืนอาจารย์บังเทนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับปืนอาจารย์บังเทครับ นี่ครับ ลาย ครับผมไปลุยต่อครับ ถ่ายให้แล้วอ่ะ โอ้โหตายครับ นี่ครับบังฤทธิ์ลูกดอกซิ่งครับ ชักแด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 กแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ บังฤทธิ์ครับโชว์หน่อยครับ
ต้องหัวนะ
เข้าหัวนะครับนี่นะครับดูแผลนะครับดูแผล นี่ครับบังฤทธิ์นะครับบังฤทธิ์ลูกดอกซิ่ง นี่ครับ ได้กี่ตัวแล้วครับบังฤทธิ์ตรงนี้ขอดูหน่อยครับ โอ้โห ตัวใหญ่ได้กี่ตัวแล้วครับขอดูหน่อยได้ไหมครับ หยิบ จับขอจับให้ดูนะครับ อ๋อดูครับนี่ลายนี้นะครับ
เป็น
เป็นๆนะครับยังกระดิกกระดิกอยู่ นะครับ บังฤทธิ์ลูกดอกซิ่งนะครับ บังฤทธิ์มี YouTube ด้วยนะครับ YouTube ช่องอะไรครับบังฤทธิ์
บังบังชุดฟิตแอนด์ฟิชชิ่ง
ครับผมเข้าไปติดตามด้วยนะครับไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
นี่เป็นฝูงเลย
นี่นะครับ เดี๋ยวดูกันต่อครับนี่ เพียบเลยครับเนี่ย โอ้มันนู่นครับบังฤทธิ์ได้อีกแล้วครับ โดนครับ เข้าหัว สายสวยแล้วบังฤทธิ์ สายสวย เอ๊ะ นี่ครับ แผลหัวครับ
เจอแล้วไว้ให้ยิงอ่ะ
เออ แผลสวยเลย3-4 ตัวเลยนะ หลายตัวเลย
เนี่ยมันจะมี
อ๋อ เฮ้ยมีเยอะเลยนะ โคตรงงอ่ะ คลองใหญ่ยังสู้ไม่ได้เลยนะ เออกบปะ นี่ครับ สายสวยครับ เดี๋ยวไปลุยต่อครับ สองตัว โดนครับ นี่ยิงสายปลาเข็มครับ ยิงสายปลาเข็มแล้วครับวันนี้ นี่ครับ ลุยต่อครับ ล่ะ ปลาสลิดป่ะ ลุยต่อครับ ขึ้นอีกแล้วเหรอ โดนป่ะ รีบสวนรีบสาว เอากระบอกมานี่มา ลองเรียกกระบอกมา ตัวใหญ่เว้ยโดนเต็มวะ
เต็ม
2 โลไหมเนี่ย2 โลบางนิด สามป่ะ เดี๋ยวขาดนะเว้ย สามที่ว่า บางนิดปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนซ้ำดีกว่าเดี๋ยวขาด เสียดายเอาชัวร์
ยังม้วนไม่เสร็จเลยไง
ฮะ เออไปช่วยก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวมันขาดเสียดาย ตัวเดิมปะวะ
ตัวมาสองตัว
ดึงออกมาเห็นปะ ตรงไหน อยู่เฉย ใช่นะ
ดอกมันปักไอ้นี่เลยอันเดี๋ยวปล่อยน้ำ กินได้ปะ อ่ะ
โดนวะ
โดน ดอกเจอกิ่งไม้
เดี๋ยวผมสั่งฮะ ค่อยเก็บ โลกว่ามั้งวะ
ตามไม่ขึ้นยังพันด้วย
เดี๋ยวผมให้ผมสาวก่อนดีกว่า มันจะได้ไหมนะโอ้โหพันด้วย ขึ้นไว้ขึ้นไว้ หลุดแล้ว
ผม
สาวก่อนสาวก่อนเดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อน
ก่อน
เดี๋ยวปลาขึ้นก่อน
ก่อนก่อน
เอาขาดเลยเหรอ
นี่พอดีเลย
ชิบหาย ขาดพอดีเลย
เนื้อขาด
ดีนะ
ไม่ใช่ ไอ้นี่
ฮะ
นะ
ดีนะ
ไม่ใช่ที่ยิงอ่ะเนื้อมันขาดที่ตอนที่ดึงอ่ะเนื้อมันขาด เฮ้ย อะไรนะ
เอาวะ
นู่นอะไรอ่ะ
อะไรวะ นี่ครับ
เรียกอะไรเลย
น่าจะโลครับเป็นโล
พยายามดูดิ
ฮะ ดีนะซ้ำอ่ะ
เหน็บหนังเหรอ
เออ เอาลิจับนะ ถ่ายคลิป
ไหนมันทะลุแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้ของมึงลิตขาด
ขาดได้ไงอ่ะ
เนี่ยดูดิ
ทะลุ มันถอน
เอามันถอนนะ
เอ้ยถอนเหรอ
มันขาด เนี่ยเนื้อมันขาดเนี่ย
ใช่อ้าวแล้วรูนี้อ่ะ รูนี้รอยอะไร
เอาถ้างั้นถอนดิ
มันถอนได้ไงล่ะผักไอ้นั่นยังติดอยู่นั่นอยู่เลย
เออ
ลูกดอกยังติดที่ไม้อยู่เลย
มันขาดได้ไงวะ
แสดงว่าไอ้ตัวนี้ตัวที่ยิงเมื่อกี้ดิหลุด
เออ ใช่
น่ะดูแผลดิอ่ะวางก่อน
ตัวยิงเมื่อกี้แหละ
เนี่ย เนี่ย
ใช่ ดีนะได้มันขึ้นมาเนี่ย
เนี่ย
เออตัวที่ยิงเมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้โดนตรงไหนโดนแถบนี้แถบเดียวเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวแค่ตรงเนี้ย เอ้ย
อุ้ย
ก็บอกกูตกน้ำ
อ่ะ
ไอตัวนั้นแหละที่ยิงไปแล้วขาดอ่ะ
นี่
ใช่น่าจะใช่
นี่รูหนึ่งนี่
สามรู ไอตัวนี้แหละ
ไอตัวเนี้ยถากนี่เมื่อกี้
เออ
ขาด ใช่ไหม
ใช่
พอรูนี้ออกนี่
สามรูแล้วโดน
ควย <laughs> ขึ้นมาตายเลยเนี่ยยี
เอาลิศยกดิยกดิถ่ายนะ ถ่ายนะ นี่ครับ หลังลิศลูกดอกซิ่งนะครับเนี่ยดูไซส์ ครับผม ตัวนี้ยิงไปดอกแรก ขาดนะครับมันมุดใต้สะพานแล้วก็บังลิศยิงอีกทีหนึ่ง
นี่ดูรู <laughs> รูพุนเลยนี่
ยิงอีกทีหนึ่ง ยิงอีกทีหนึ่ง
นี่
ยิงอีกทีหนึ่งก็มีอีกรูหนึ่ง อันนี้ยิงถากแล้วก็มีอีกรูแล้วผมก็ยิงซ้ำอีกรูโดน ไปสามรู
ปลามันจะตาย
<laughs> ว่ามันจะตายครับ ปลามันจะตายครับพี่น้อง
ไม่เอาลูกดอกกูมาคืนด้วย
ได้ลูกดอกป่ะ
เดี๋ยวไม่ได้
นี่ครับบังลิศเต็มรังแล้วครับ นี่ครับ
ยิงหมิ่นมากเลยมันทะลุตัวถากเหน็บหนัง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แต่ก็ถือว่าเหนียวนะแต่พอตอนเมื่อกี้ที่พี่ดึงแหละ
เออ
เนื้อมันถึงได้ขาด
ใช่
ใช่ไหม
ดึงเยอะกันอะ แต่ยังดีนะ ซ้ำอะ ถ้าเราดึงดึงดึงขึ้นมา
ขาดเลย
ก็เรียบร้อยอดอีกไอ้นี่โดนไป3 ดอกยังไม่ได้
ดีแล้วที่เลือกซ้ำ
เออ มัน
มันไม่ทะลุตัวมันเหน็บหนังแล้วออกที่เดิมออกข้างเดิม
ใช่ ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ บังลิศลูกดอกซิ่งครับสุดยอดครับ <laughs> โดน สายวิ่งนะ น่าจะใหญ่ครับ ติดแล้ว เกือบโลครับ ไซส์สวยครับเกือบโล เกือบโลครับ ไปครับโดยลุยต่อ